ท่านผู้ชมครับรายการบันทึกคนดีวันนี้เรามาที่สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย เราจะเปิดรายการด้วยให้น้องโพครินร้องเพลงแด่คนช่างฝัน ให้กำลังใจตนเองและกับเพื่อนๆที่นี่นะครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาให้เวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร
จะเชื่อใคร
เดินทางไปไม่หวั่นใครขวางกัน คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอ
ให้เชื่อ
จากเสียงเพลงตรงนี้ก็จะสื่อบอกท่านผู้ชมได้ว่าน้องๆทุกคนนั้นสมบูรณ์ทางด้านจิตใจอย่างยิ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มที่จะคุยกับท่านนายกสมาคมนะครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนนะครับว่าในห้องเรียนเนี่ยตอนนี้น้องเขาป่วยทางด้านสติปัญญา
ครับ ครับผม
โดยกำเนิดแล้วตรงนี้
ครับก็ก็มีหลายประเภทนะครับ
อืม ครับ
บางคนก็ป่วยตั้งแต่ กำเนิดเลยหรือบางคนก็อาจจะเป็นอาการหลังจากที่คลอดแล้ว
อืมมีน้องๆที่ผู้ป่วยตรงเนี้ยจำนวนเท่าไหร่ฮะ
นะครับครับ ก็ประมาณสามสิบกว่าคนนะครับถึงห้าสิบคนแล้วแต่
อืม มีมีทั้งไปกลับแล้วก็อยู่ประจำ
ครับมีทั้งไปกลับแล้วก็ประจำ
อืม แล้วสมาคมหลักๆเนี่ยทราบว่าตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
เรามี วัตถุประสงค์หลักๆอะไรบ้าง
จุดประสงค์หลักของเราเลยก็คือการที่พ่อแม่ได้มารวมกลุ่มกัน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเปลี่ยนความคิดกันบางคนอาจจะเลี้ยงลูกด้วยวิธีนี้
อืม อืม อืม
นะครับบางคนเรียกวิธีหนึ่งเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ก็จะมากขึ้นนะครับอันที่สองคือเราต้องการที่จะฟื้นฟูทางด้านการแพทย์ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยนะครับบางทีก็ต้องใช้การฟื้นฟูตั้งแต่แรกเกิด
ครับ อืม ครับ ครับแล้วหลังจากที่น้องเข้ามาแล้วเนี่ย การพัฒนาการดีขึ้นไหมฮะ
พ่อแม่บางคนปล่อยให้เล่นเกมปล่อยให้ดูทีวีอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพัฒนาการเขาจะพวกนี้เด็กพวกนี้นะถ้าเราไม่ได้ฝึกเขานะครับ
ครับ อืม
เขาจะถอยลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราได้มีแบบนี้ขึ้นเนี่ยเขาก็จะดีขึ้น
อืม ครับ
เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับรายการบันทึกคนดีสัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยพบกันสัปดาห์หน้าครับ